เทศบาลเมืองบ้านโป่ง ขอเชิญร่วมงานส่งเสริมอาชีพ และสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2568 ในวันอังคารที่ 31 ธันวาคม เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ลานอเนกประสงค์ ริมแม่น้ำแม่กลอง และร่วมทำบุญตักบาตรในเช้าวันพุธที่ 1 มกราคม 2568 เวลา 7:30 น. ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านโป่ง ผ่านหอนาฬิกา ถึงวงเวียนน้ำพุ เทศบาลเมืองบ้านโป่ง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี 31 ธันวา คืนสุดท้ายของปี พบกับการแสดงจากเด็ก เยาวชน และประชาชน การแสดงดนตรีสด สร้างความทรงจำไปกับกิจกรรมระบายสีชอล์กบนพื้นถนน ไม่พลาดช็อปชิมชิลผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชน เก็บภาพประทับใจไปกับมุมถ่ายภาพชิคๆ ร่วมกิจกรรมสนุกๆ จากการออกบูธของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เช้าวันที่ 1 มกราคม 2568 เวลา 7:30 น. ขอเชิญร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านโป่ง ผ่านหอนาฬิกา ถึงวงเวียนน้ำพุ แล้วพบกันคืนวันอังคารที่ 31 ธันวาคม และเช้าวันพุธที่ 1 มกราคมนี้